ล่ะหน้าชมพูต้องมาแล้วแหละมาอย่างนี้อหน้าชมต้องมาโอเคแต่หน้าหน้ามัวให้ก่อนอะ่ละล้วหน้าชมพูมาต่อโอ้ยเต่ามื่นห้าอีกสองมืน่น ับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กับดิเกมสาวท้าวนะผมวันนี้เรามาทุนน้อยกันนิดนึงนะครับผมวันนี้เรามาทุนที่50บาทครับผมเดี๋ยวเราไปดูตารางการแจกก่อนเลยว่าเป็นยังไงครับผมแล้วก็แหมเกมนี้ไม่ได้จับนานด้วยไงประเด็นนะเกมที่โดนพัดเลยไม่ได้จับมันมานานไงตารางการแจกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีหัวทองในใจเยอะสุดครับผมตามด้วยหัวแดงแล้วก็หัวชมพูแล้วก็หัวม่วงนะครับผมตามด้วยหัวฟ้าและหัวเขียวนะครับผมทีเหลครับผม <c oughs> แล้วก็มีวายแล้วผมแล้วก็การแปลงวายก็เงินทองแล้วก็เป็นวายแล้วผมสกเตเตอร์สตัวมีตัวคูณให้มีซื้อพีเร์ให้ครับผมจากนี้แหละเป็นยังไงของจริงเป็นยังไงไปดูนะครับผมมาดุน50สบเบ็ดหาทไทก่อนนะครับผม10ทีครับผมไปครับผม1ิทีครับผมมาแล้วครับดอกแรก2.5งจุดห้านะครับดอกสองหนึ่งบาทดอกหัวเขียวมาปะเขียวต้องออกว่าหน้าเขียวว่าน้าเขียวต้องออกแล้วปะน้าเียไม่ออกเนี่ยต้องออกแล้วอันนี้ต้องออกแล้วนะ ไม่ออกวหวดูตาน่าทองออกว่ะตาน่าหน้าเขียวก็ยังไม่ออกอีกตาน่าเฮ้ยออกแล้วมั้งออกจริงอันนี้ออกจริงนี่ไงเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วมันออกแล้วมันไหลเรายาวไหมแล้วมันไหลยาวไหมเออเออสิบทีคงไม่ต้องแล้วแหละสิบทีคงไม่ต้องแล้วแหละขออนุญาตขยับเบ็ดเลยถ้าก็แล้วถ้าสิบทีไม่ต้องเขาหูพันสองด้วยละพันสองด้วยไปครับผมเขาจะเบ็ดอุ้ย เกือบเต็มกราฟกือบเต็มกราฟเห็นปะโอ้โหเ็๋น้อยไปหน่อยว่ะไม่ขยับเลยทางนั้นอ่ะดูเยอะแล้วไงเต๋ท้าติดเลยเต๋ท้าติดเลยจ้าเออพอขยับเป็ดปุ๊บไม่ออกเลยอ่ะเอ๋อดีเฮ้ยเออน้าทองหน้าทองมานะมีแววเนี่ยหน้าทองมีแววเนี่ยหน้าทองอ่ะหน้าทองมีแววเนี่ยแต่หน้าเขียวมากกว่าตอนนี้หน้าเขียวมากกว่า หน้าเขียวมากกว่า2,000เข้าไปดิแล้วหน้าแดงตามอุ้ยมือหน้าจะแค่มาฟักโต๊ดเอาดิวะก็รับไปเต็มๆอยู่ที่หมื่นแปดนะฮะจิวจัดเลยว่ะชิวจัดเลยว่ะเด็ดร้อยไปเด็ดร้อยเลยเบาเบาเบาอยู่เบาอยู่เบาอยู่จอดหน้าม่วงมาหน้าม่วงมาหน้าม่วงหน้าชมพูก็ได้สักหน้าหนึ่งสักหน้าหนึ่ง สักหน้านึงแลังหน้าชมพูต้องมาแล้วแหละมาอย่างนี้หน้าชมพูต้องมาโอ้ยแต่หน้าหน้าม่วงให้ก่อนอนะแล้วหน้าชมพูมาต่อโอ้ยสองหมื่นห้าอีกสองหมื่นห้า,บหาเบอร์จัดเบอร์จัดเดี๋ยวตั้งหลักเกมได้เลยผมจะแจกสูตรให้ดูเนะผมว่าเล่นเกมเวัวกระโดดยังไงแฮ้ยังไงให้กระโดดเดี๋ยวผมสอนแจกสูตรเลยผมเดี <c oughs> ๋ยวขยับเป็นไปสองร้อยเลยแนละ้วกันถ้างั้นอะ เบ็ดปลูกไปเลยเปล่าไม่แนะนําให้เล่นเบ็ดถุงๆตามนะครับผมเนื่องจากคนที่ทุนน้อยนี่ก็อย่าอย่าเล่นตามนะผมเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างก็พอครับผมดูเอาฮาครับผมมาครับผมมาครับผมมาต่อฮะต่อฮะแต่หน้าแดงหน้าแดงต้องมีแววออกแล้วแหละหน้าแดงมาแล้วนะหน้าหน้าแดงมาแล้วหูยหมื่นสองยาวจัดเลยว่ะหน้าหน้าชมพูมาหน้าชมพูมายาวจัดเลยวะ และและยังไม่ออก5้าพันหกสวยอยู่และตอกแล้วไงนี่ไงสองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้าแล้วหลายต่อเปหกพันแปดแล้วหกพันแปดก็จะหลายต่อตัวเจอ็ดหมื่นสี่แล้วคูณสิบเอ็ดแล้วด้วยก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็สับตะไคร้ผมด้วยนะเพื่อนและเอาใจการคิน้าสำหรับคลิปนี้ทีอยู่คุณปลาครับผมเจ็ดหมื่นสองย้อนลงหมดแสนกว่าเย็ดโดเจอกันนะผม